แล้วทำไมคนถึงเป็นซึมเศร้ากันเยอะรู้ไหมทุกวันนี้
ค่ะ
เพราะอะไรฮะ
ทุกวันนี้ตรงๆนะ ทุกวันนี้โดนหลอกเนี่ยสมัยก่อนต้องออกจากบ้านเนี่ยถึงโดนหลอกเวลามีสมัยก่อนรุ่นเราซีอุยอะไร
เออใช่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 
ซีอุยอะไรใช่ไหม
ค่ะ
ซีอุยเอยอะไรเอยอย่าออกจากบ้านนะ
เออ เออ
อย่าออกจากบ้านมีข่าวอะไรอย่าออกจากบ้านนะแต่ระวังโดนหลอกนะโดนมันป้ายยานะ
เออ เออ
โดนหลอกเอาเงินเดี๋ยวนี้โทษนะฮะนั่งอุจจาระแก้ผ้าอยู่ที่บ้านก็โดนหลอกได้เล่นมือถือนี่แหละ
อืม
มันเข้าถึง
โดนมิจฉาชีพใช่ไหม แล้วพอเสร็จแล้วปุ๊บ คนเรามันเห็นกันเยอะมันเกิดการอิจฉากันเยอะ
นี่เป็นไปได้เรา
อืม
ฉันไม่มีฉันไม่มีเขามีฉันไม่มีทำไมชีวิตฉันเนี่ยกลายเป็นซึมเศร้า
เสพสื่อ อืม
ค่ะ
แล้วการด่ากันเนี่ยภัยเลยนะผมบอกให้บาปเลยนะ ไอ้ที่ไปด่ากันคอมเมนต์กันด่า
อืม
บางคนกรรมไม่รู้ตัวนะครับกรรมนี่ทำให้คนเขาฆ่าตัวตายนี่โคตรบาปเลยนะ
อืม
บางทีไปว่าเขาไปอะไรกันเนี่ยศึกษาข้อมูลมัน เดี๋ยวนี้มันผัสสะคนมันง่าย มันนั่นขึ้น
ครับ
มันเลยเห็นซึมเศร้ามันคือความเห็นคนอื่นมีก็ไม่มีทำไมเขาบอกว่าคนต่างจังหวัดถึงจิตใจอารมณ์ดีกว่าเพราะเขาไม่เห็นอะไร
อืม
ไม่เห็นวุ่นวายอะไร เห็นหดหู่บางคนฆ่าตัวตายจิตตกไปแล้ว เหมือนกับเห็นตากล้องเนี่ยมือสั่นแล้วถือได้กิมบอลสั่นหมดแล้วเนี่ย เมื่อยนะเอาเก้าอี้วางบนเก้าอี้สิครับ คือ <coughs> เอาเถอะครับ ไอ้ความเชื่อมันมีอยู่แล้ว
อืม
ผมกล้ายืนยันได้อิทธิปาฏิหาริย์มีอยู่แล้ว มหัศจรรย์แห่งมิตรภาพเราก็เห็นกันอยู่แล้ว
จริงๆแล้วเนี่ยถามพี่เบิ้ม